ไวยากรณ์นี้เป็นการปฏิเสธบอกว่าอะไรไม่ใช่ นะคะ ใช้กับคำนามโดยเฉพาะเลยคำนามถ้ามีตัวสะกดใช้ 이 ถ้าไม่มีตัวสะกดใช้กา แล้วก็ต่อด้วย 아니다 แปลว่า เนี้ยไม่ใช่ นะคะ วิธีการใช้เนาะไม่มีตัวสะกด กา 아니다 มีตัวสะกดใช้ 이 아니다 อย่างเช่น 사과 บวกกับ 가 아닙니다 กลายเป็นอะไร 사과가 사과 ไม่มีตัวสะกดดังนั้นจึงใช้อะไรคะ กา 아니다 จึงกลายเป็น 사과가 아닙니다 아닙니다 เป็นรูปสุภาพนะคะ ต่อมา 가방 가방 มีตัวสะกดบวกกับ 이 เนาะ 가방 ถ้ามีตัวสะกดให้บวกกับอะไรคะ 이 아니다 กลายเป็น 가방이 아닙니다 ไม่ใช่กระเป๋า อันนี้คืออะไร ไม่ใช่ แอปเปิล กระเป๋า ถ้ารู้แล้วไม่ต้องจด ถ้ายังไม่รู้จดนะคะ คำศัพท์ เปิลอ่ะโอเค ตัวอย่างประโยคว่าไง 오늘은 월요일이 아닙니다. 오늘은 วันนี้ 은 ใช้เน้นย้ำคำนามที่มีตัวสะกดนะคะ 월요일 วัน จันทร์ 월요일 มีตัวสะกดใช้ 이 아닙니다 อันนี้ไม่พลาดเนาะ ต่อมา 이것은 이것은 อันนี้สิ่งนี้ 은 เหมือนเดิมนะคะ เน้นย้ำคำนามที่มีตัวสะกด 사과 แอปเปิ้ล อันนี้คือรูปแอปเปิลนะคะ อันนี้แอปเปิลนะไม่ใช่มะม่วง 사과 ไม่มีตัวสะกดใช้ 가 아닙니다 ไม่ใช่ สิ่งนี้ไม่ใช่แอปเปิลวันนี้ไม่ใช่วันจันทร์ ต่อมา 이 사람은 미국 사람이 아니에요. 이 นี้ 사람 คน 은 เน้นย้ำคำนามที่มีตัวสะกดนะคะ 미국 사람 คนอเมริกา 사람 มีตัวสะกดจึงใช้ 이 아니에요. 이 사람은 미국 사람이 아니에요. คนคนนี้ไม่ใช่คนอเมริกา นะคะ ต่อมา 지금은 쉬는 시간이 아닙니다. 지금은 ตอนนี้ now 은 ใช้เน้นย้ำคำนามที่มีตัวสะกดนะคะ 쉬다 พักผ่อน ผ่อน 는 ตัวนี้ไม่ได้เป็นคำชี้เพื่อเน้นย้ำนะคะ 는 ตัวนี้เป็นคำเชื่อม ซึ่งเรียนไปแล้วด้วยอย่าถามนะคะ นี่เธอ ถ้ายังไม่เรียนกลับไปเรียนคลิปที่แล้วนะ มันแปลว่าอะไร เป็นคำเชื่อม 쉬는 시간 คำนี้ เป็นคำเดียวกัน แปลว่า เวลาพักผ่อน หรือช่วงพักผ่อน ช่วงที่พักผ่อนนะคะ 시간 นี่ 시간 시간 มีตัวสะกดดังนั้นจึงใช้ 이 아닙니다 ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่พักผ่อน ก็คือทำไม ตอนนี้ไม่ใช่ตอนที่นะจ๊ะ ตอนบ่ายเธอต้องทำงานหรืออ่านหนังสืออย่างนี้เป็นต้นค่ะ ต่อมา 여기는 주차장이 아닙니다. 여기는 ที่นี่ ที่นี่ตรงนี้นะคะ 는 ตัวนี้ใช้เป็นการเน้นย้ำคำนามที่ไม่มีตัวสะกด 주차장 ที่จอดรถ 주차장 มีตัวสะกดดังนั้นจึงใช้ 이 아닙니다. ต่อมา 그 남자가 널 좋아하는 사람이 아니야. 그 남자가 คือคนนั้น 남자 ผู้ชาย กาใช้ชี้คำนามที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ 널 มาจากคำว่าอะไร นอบวกกับ 을 โทษค่ะบวกกับ 를 เป็น นอ를 เป็น นอที่เป็นชี้กรรมนะคะ นอที่เป็นกรรม 좋아하다 ชอบ นอแปลว่าเธอเนาะ ชอบ 는 ตัวนี้เป็นคำเชื่อมสองคำนี้ไว้ด้วยกัน ก็คืออะไร 사람 แปลว่าคน 좋아하는 사람 คนที่ชอบนะคะ 사람 มีตัวสะกดดังนั้นจึงใช้ 이 아니다 แปลว่าอะไร คือ남자가ผู้ชายคนนั้น 널 좋아하는 사람이 아니야 ไม่ใช่คนที่ชอบเธอหรอก ผู้ชายคนนั้นไม่ใช่คนที่ชอบเธอหรอก ฉันต่างหาก อย่างนี้นะคะ โอเค ที่ต้องเน้นย้ำก็คือมีตัวสะกด ตัวสะกด ใช้อะไรคะ ใช้ e ใครตอบกา ไม่มีตัวสะกด ใช้ กา นี่นะคะจำไว้ด้วยนะนี้